ยั่วก่อนรายได้ทั้งหมดจากการที่ประมูลรถคันนี้นะโอนเงินให้สภากาชาดไทยช่วยน้ำท่วมไปเลยนะคันนี้นะขอหัวใจรัวให้หน่อยนะและเปิดประมูล เริ่มที่1 บาทวีออสเอางี้หน่อยไหมเดี๋ยวจะแจกรถไหมมีวีออสเน่าอยู่คันนึง รับเทิร์นมา40,000เอาขาย ไหมขายหรือแจกดิอยากจะแบบว่าให้ FC ติดตามให้ถึง1 ล้านนะตอนนี้900,000นะ901,000นะครับช่วยกันแชร์ให้ผมหน่อย
แจกช่วยน้ำท่วมไปเลย
แจกไปเลยเหรอ
แจกช่วยน้ำท่วมไปเลยใครให้ราคาสูงสุด
อ่ะ เอาทำบุญเหรอ
เอาทำบุญเลยน้ำท่วม
ประมูลไหม เอาประมูลไหม อ่ะมี FC อยู่ไหม หรือวันอื่นอ่ะ ยั่วก่อนรายได้ทั้งหมดจากการที่ประมูลรถคันนี้นะ โอนเงินให้สภากาชาดไทยช่วยน้ำท่วมไปเลย นะ ประมูลเดี๋ยวดูโอนเงินให้ใครก่อนอาจจะเป็นสภาอะไรสักอย่างหน่วยงานแต่ว่าโรงพยาบาลแต่จะไม่โอนเงินเข้าบัญชีบุคคลนะจะไม่เอาเข้าบัญชีดาราอินฟลูเอนเซอร์นะเอาเข้าหน่วยงานอาจจะเป็นหอการค้าหรืออะไรที่เขาจะต้องทำบุญกันที่เขาจะไปกันนะคันนี้นะขอหัวใจรัวให้หน่อยนะและเปิดประมูล เริ่มที่1 บาทวีออสใครเอาไปก็มาเอาแต่โอนเงิน ไม่ต้องโอนเงินเข้าบัญชีเฮียเทพโอนเงินไปทำบุญเลยนะเดี๋ยวนัดวันกันว่าจะวันไหนขอวันที่คนเยอะๆวันนี้คนดูไม่เยอะเท่าไหร่เครื่อง 1.5 ปกติ
ช่วงล่างเซ็ตให้หมดแล้วครับ
ขับดีแอร์เย็นเกียร์ออโต้เบาะหนังตัวท็อปเดี๋ยวมาประมูลกันเดี๋ยวมาประมูลกัน นะไว้ก่อนนะไว้ก่อนนะ ไว้ก่อนนะอ่ะไว้ก่อน